สวัสดีครับผมก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องพลายพร้อมทรัพย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมจะพามาชมบรรยากาศนะครับผมหลังจากที่เดินขบวนนะครับผมมาอย่างไกลนะครับผมก็คือจากโซนวังทะลุนะครับผม นี่นะครับผมโซนนี้ก็จะมีแต่หนุ่มหล่อนะครับผมสาวสวยนะครับผมช้างงานะครับผมแล้วก็ ช้างพังนะครับที่แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับผมเป็นภาพที่สวยงามมากนะครับผม รีซอร์นี่เสียงหวานเลยรีซอร์ ก็ช้างที่อยู่ข้างหน้านะครับผมก็คือจะเป็นช้างที่ มีท่านผู้ใหญ่นะครับผมที่ท่านได้ถือพวกอัฐบริขารนะครับผมหรือว่าเป็นเครื่อง องค์กฐินนะครับผม แล้วก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับผมที่ผมพาเดินชมนะครับผมในศูนย์คชศึกษานะครับผม ก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นแบบบุญมหากฐินเลยนะครับผมคือยิ่งใหญ่มากนะครับ ช้าง นับร้อยนะครับผมที่มาร่วมในงานนี้นะครับ ดูทางนี้ก็ ที่ต่อคิวมาก็เยอะนะครับผม ก็ทั้งถ่ายคลิปวิดีโอทั้งไลฟ์สดไปด้วยนะครับผมถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะให้ บางท่านเนาะที่ไม่สะดวกนะครับผมเข้ามาชมไลฟ์สดนะครับผมก็จะได้มาดูนะครับผมคลิปวิดีโอที่ผมถ่ายไว้ด้วยนะครับผม แต่ว่าก็คือบันทึกเหตุการณ์มันอาจจะไม่ปะติดปะต่อกันเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้นไปทางไลฟ์สดมากกว่านะครับผมอยากให้ ทุกท่านที่มาชมนะครับได้ชมบรรยากาศสดๆนะครับผม
ขบวน แห่เครื่องบริวารกฐิน
ทางนี้ก็รออยู่นะครับ
ได้เลยนะคะ สำหรับ ขบวนนางรำขบวนกลองยาวนะคะตอนนี้ก็ยังตั้งอยู่เพื่อที่จะ รำ
ก็นี่นะครับผมก็คือเวลาช้างออกจากลานแสดงนะครับผมเมื่อกี้ก็คือลานที่เขาจัด องค์กฐินนะครับผมพอออกมาเสร็จก็จะทานนะครับผมมาทานสับปะรดตรงนี้นะครับผม อยู่ทางนู้นก็ช้างงานะครับผมเยอะเหมือนกันนะครับฝั่งนู้น แต่ผมจะพาเดินดูรอบๆอยู่นะครับผม แต่ขอชมความสง่าของโซนนี้ก่อนนะครับผม มีแต่รูปหล่อทั้งนั้นนะครับนี่
เรียกว่าเป็นขบวนของเครื่องบริวารกฐิน เครื่องบริวารกฐิน ค่ะ
ก็จะพาเดินดูนะครับผม รอบๆนะครับผม
แต่ขบวนที่ยังไม่ได้แยกย้ายไปก็คือขบวนนางรำขบวนกลองยาวขบวนมโหรีนะคะ
หลายเชือกนะครับผม ส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นช้างที่ออกมาจาก ลานแสดงเมื่อกี้นะครับผม เชือกนี้ก็ดูสง่ามากนะครับเนี่ย หลังสวยก้านกล้วยเลย <laughs> ก็ดูนะครับ สวยงามมาก ชุดนี้ก็แบบแต่ละเชือกนี่ก็โอ้โหแบบ จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับผม ครับผมก็ตัดมาดูทางนี้บ้างนะครับผมตัดมาดูทางนี้บ้างนะครับ ทั้งสวยทั้งหล่อปะปนกันไปนะครับผมน้องช้างในวันนี้นะครับผม มีทั้งลุงช้างป้าช้างนะครับผม หลากหลายอายุนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมอีกกลุ่มหนึ่ง บางเชือกก็ทยอยกลับแล้วนะครับผมทยอยกลับแล้วนะครับบางเชือก ก็อยู่ทานสับปะรดกันก่อนนะครับผมเติมพลังกันก่อนค่อยกลับนะครับเดินมาไกลนะครับผม แก๊งนี้ออกมาแล้วนะครับนี่ โอ้เชือกนี้สวย เขาน่าจะไปรวมกันอยู่ในลานแสดงอีกนะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า แบตเตอรี่จะหมดนะครับเพราะว่าเดินถ่ายมาก็นานอยู่นะครับ ก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนนะครับผม มีโชคมีชัยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม